ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แต่คุณยังสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างปลอดภัยหลังจากใช้ไป สามสิบ วัน ด้วยนมเฮวิชวลโกเพียง สอง แก้ว
Thank you so much. This next one is called Crazy World. Here's Wind of Change.
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีจ้า ครับขอบคุณครับ คุณนายกองปีนะครับ ขอบพระคุณนะครับ มาอัพเวลบ้านนี้ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนเป้าหมายนะครับ กับหัวใจรัวๆนะครับ ขอบคุณมากครับ Thank you my ต้องเด้อ very good หลายๆครับท่าน อาเมน อาเมน อาเมนในทุกท่าน